ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 22 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 กันนะครับ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยเองนั้นยังคงมีลักษณะของร่องมรสุมนะครับที่ยังคงพัดผ่านอยู่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนกลางนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคกลางของเราตัวนี้ ก็มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนลงสู่อ่าวมัตตบันในระยะต่อไปนะครับ ซึ่งตามแนวการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้นะครับ ก็ทำให้บริเวณภาคกลางภาคตะวันออก มีการกระจายฝนที่ดีและมีฝนตกหนักที่เกิดขึ้นนะครับ และประกอบกับมีลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลมันประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่ จึงทำให้บริเวณประเทศไทยเองมีการกระจายฝนที่ดีและมีฝนอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่นะครับ จากหลาย ๆ สาเหตุที่กล่าวมาแล้วนะครับ ส่วนคลื่นลมในทะเลมันและอ่าวไทยตอนบนนั้นยังคงมีคลื่นลมอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ผมก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วย มาดูฝนสะสม 24 ชั่วโมง ในช่วงของวันที่ 22 ถึงวันที่ 23 เดือนกันยายนนี้นะครับ ในวันที่ 22 เห็นว่าบริเวณประเทศไทยเองนะครับก็ยังคงมีการกระจายที่ดีและมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ได้นะครับ โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคกลางนะครับ ส่วนภาคใต้เองฝนตกหนักส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนบนๆของภาคมากกว่านะครับสำหรับในวันที่ 23 เดือนกันยายนนี้นะครับ ดูแล้วประเทศไทยเองยังมีฝนที่ตกต่อเนื่องแต่ความรุนแรงของฝนในเรื่องของฝนตกหนักก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ ส่วนภาคใต้เองฝนส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนของภาคนะครับผม มาติดตามในเรื่องของคลื่นลมบริเวณทะเลมันและอ่าวไทยในช่วงของวันนี้นะครับ ในวันนี้ลมในทะเลมันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนั้นยังคงมีกำลังแรงอยู่นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ทะเลน้ำมันมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 2 เมตร คือตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะครับ มีคลื่นสูง 2 เมตรสำหรับอ่าวไทยตอนบนก็คือตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาก็มีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 2 เมตรเช่นกันนะครับผมสำหรับทะเลน้ำมันตอนล่างคือตั้งแต่จังหวัดพังงาลงขอไปครับตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปจะมีคลื่นสูงอยู่ 1-2 เมตร และอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับแนวโน้มของคลื่นลมนั้นมีแนวโน้มว่าจะอ่อนกำลังลงในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรเป็นส่วนใหญ่นะครับผมพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆในช่วง 24 ชั่วโมงนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนอยู่ร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนร้อยละ 80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ สระบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนร้อยละ 80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส ครับในวันนี้นะครับยังประเทศไทยเองนั้นยังคงมีการกระจายฝนที่ดีอยู่และมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่นะครับและแนวโน้มของฝนมีแนวโน้มว่าจะลดลงได้ในสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับและคลื่นลมเองในช่วงของวันนี้สำหรับทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนยังคงมีคลื่นสูงอยู่2เมตรซึ่งแนวโน้มของคลื่นก็แนวโน้มจะอ่อนกำลังลงด้วยเช่นกันสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างนั้นขอให้ติดตามข่าวอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ 22 กันยายน 2564 วันนี้เราต้องเผชิญหน้ากับสภาวะอากาศพันธุ์มั่งพ่อแม่พี่น้องครับเรามาแลกข้อมูลกันก่อนนะครับจากแผนที่ตรวจอากาศที่พื้นครับจะเห็นได้ว่าครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคกลางอยู่แล้วก็ลองมรสุมเนี่ยกับผาดผ่าน ภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับพัดปกคลุมอันดามัน ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยบ้านเรานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรามาดูเมฆกันต่อนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับเห็นไหมครับบริเวณอันดามันเนี่ยเมฆก็จะเยอะสินะครับพ่อแม่พี่น้องครับภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยเนี่ยเมฆก็จะน้อยนะครับ รูเมฆแล้วบริเวณไหนจะเป็นฝนบ้างเราต้องไปดูภาพเรดาร์ตรวจฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นเรดาร์ของจังหวัดชุมพรครับที่เวลาที่9นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเห็นไหมครับนี่ บริเวณอันดามันนะครับอันดามันตอนบนเนี่ยมีจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเพราะว่ามีสีเขียวสีเหลืองเนี่ย ทิศทางของฝนเคลื่อนตัวเข้ามาฝั่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บริเวณอ่าวไทยก็จะมีการดับแต่อ่าวไทยนั้นนะคือ จะออกนอกฝั่งไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เรามาดูของตีเรดาร์สติงปลากันบ้างนะครับเช่นนะครับจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเหมือนกันครับ สีเหลืองสีเขียวเนี่ยก็เป็นฝนนะครับฝนกำลังตกอยู่นะครับที่เวลาที่8:45ครับที่ชายฝั่งสตูลกับตรังนะครับผมพี่น้องครับทิศทางเคลื่อนตัวเข้ามาฝั่งครับผมพี่น้อง มาดู อุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกบ้างครับ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานครับวัดได้ที่35องศาเซลเซียสครับที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ครับวัดได้ที่ 23.5 องศาเซลเซียสครับไล่พื้นที่เลยที่ชุมพรที่สุราษฎร์ที่นครและก็ที่สงขลาด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาดูรายงานปริมาณน้ำฝนกันบ้างนะครับที่7หัวเช้าเล็กว่าจนถึงที่7หัวเช้าวันนี้ครับ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกินกระจายนะครับตกกันทั่วๆไปเลย วัดฝนได้สูงสุดนะครับที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ34มิลลิเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาดูพยากรณ์ภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองอยู่หลายพื้นที่ส่วนมากตั้งตอนบนของภาคนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุราษฎร์จนไปถึงเพชรบุรีครับมีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่ตั้งแต่นครลงไปจนถึงนราธิวาสก็จะมีฝนอยู่ที่40%ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดกับอยู่ที่22ถึง25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30ถึง34องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาดูคลื่นลมกันบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่15ถึง35กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง1ถึง2เมตรครับพ่อแม่พี่น้องครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในทะเลนะครับคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปข้างล่างนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่15ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่น1เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในทะเลนะครับคลื่นก็จะอยู่ที่1ถึง2เมตรนะครับชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในทะเลนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาดูการไม้สภาพอากาศในช่วงฤดูฝนกันมานะครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 กันยายนนะครับ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 ครับก็จะมีฝนอยู่ที่60%ของพื้นที่มาดูฝั่งออกตอนล่างกันบ้างครับวันที่ 22 23 24 เนี่ย ฝนก็อยู่ที่40%ของพื้นที่ครับแต่พอวันที่ 25จนไปถึงที่ 28 เนี่ยฝนก็จะเพิ่มมาเป็น60%ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ผลิตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง พบกันใหม่ตอนเช้า สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน
ค้นหาเรื่องราวหลากหลายในคุยสบายได้ประเด็น
ค่ะกลับมาในช่วงของคุยสบายได้ประเด็นนะคะ ตอนนี้นายเฉลิมชัยตรีนรินทร์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 17 อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้อนรับท่านผอ.นะคะเข้าสู่รายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์สบข6ค่ะ วันนี้เราจะคุยในประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วก็การเตรียมพร้อมเข้าสู่ช่วงฤดูฝนปี 2564/2565 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคำถามแรกเลยค่ะ สอบถามเรื่องของสถานการณ์น้ำในปัจจุบันค่ะ ท่านผอ.เป็นยังไงบ้างคะสำหรับในพื้นที่ค่ะ
ครับก่อนอื่นก็คงจะนำเรียนในเรื่องของ ฤดูกาลก่อนนะครับณปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นฝั่งอันดามันกับฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยฤดูฝนของเราเนี่ยจะไปอยู่ฝั่งอันดามันนะครับก็คือเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
นะครับก็ตั้งแต่พฤษภาจนถึงตุลางั้นทางฝั่งอันดามันเนี่ยช่วงนี้ก็จะมีฝนตกอยู่นะครับเป็นฤดูฝนของทางฝั่งตะวันตก
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนฝั่งตะวันออกเนี่ยตั้งแต่ประจวบลงมาจนถึงนราธิวาสในฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
ค่ะ
นะครับฤดูฝนเนี่ยจะเริ่มจริงๆก็เมื่อลมเปลี่ยนทิศก็เป็นลม
อืม
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
นะครับก็ประมาณตุลาเป็นต้นไปตุลาพฤศจิกาธันวาอาจจะต้นมกราอีกนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับฝนก็จะเริ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ดีในช่วงนี้ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังจะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือฝั่งอันดามันเนี่ย
ค่ะ
จะสังเกตว่าในช่วงบ่ายต่อถึงค่ำเนี่ยจะมีฝนตกอยู่เรื่อยๆนะครับปีนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ฝนก็ สภาพรวมทั่วไปเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับในสำหรับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
นะครับฝนสะสมมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ย ก็เทียบทั้ง3จังหวัดเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่คิดว่า อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยนะครับยกเว้นจังหวัดปัตตานีอาจจะมีฝนต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนิดหน่อย
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าทาง จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรามีน้ำฝนค่อนข้างจะเยอะน้ำฝนต่อปีเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับคงไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย จากสถานการณ์ ลมฟ้าอากาศที่กรมอุตุได้มีการพยากรณ์อากาศเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีพายุเข้ามานะครับที่เรา
ค่ะ อืมค่ะ
ทราบข่าวแต่ว่าทางภาคใต้เนี่ยก็คงยังไม่ได้รับอิทธิพลอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีร่อง ความกดอากาศนะครับ ต่ำเนี่ยบริเวณทางอีสานกับทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือที่จะได้รับอิทธิพลนะครับทางใต้ก็คง
ค่ะ
ยังไม่มีอะไรนะช่วงนี้ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ยัง
อืม
มีการติดตามพยากรณ์อากาศนะครับของกรมอุตุอยู่ทุกวัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เรื่องฝนฟ้าอากาศเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเราก็คงต้องมีการติดตามแต่สถานการณ์ณปัจจุบันก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็สภาพ น้ำในลุ่มน้ำสายหลักทั้ง4ลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นปัตตานีสายบุรีบางนาราหรือโคลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าน้ำก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับน้ำในลำน้ำเนี่ย เรามีน้ำใช้การอยู่ นะครับตลอด
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำและณปัจจุบันของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นรอยต่อระหว่างปลายฤดูแล้งนะครับต่อต้นฤดูฝนครับ
ค่ะ อืม เป็นแนวโน้มของการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเราก็ต้อง ดูกันตลอดวันนะคะ
ครับครับก็
ค่ะ
สำนักงานชลประทานที่17เนี่ยเราจะเฝ้าติดตามเรามีศูนย์ ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะนะครับของสำนักงานชลประทานที่17เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เราจะติดตามนะครับ
อืม
ข้อมูลน้ำบนฟ้าก็คือของกรมอุตุว่าฝนฟ้าอากาศจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำ ใน แหล่งเก็บน้ำไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนต่างๆหรือว่าน้ำในลำน้ำเนี่ยณแต่ละวันเนี่ยสภาพเป็นยังไงมีการขึ้นลงยังไงนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
การบริหารจัดการน้ำทั้งในพื้นที่ชลประทานเนี่ยมีการส่งน้ำให้กับพื้นที่การเพาะปลูก นะครับมีการนำน้ำนะครับจากแหล่งน้ำไป
ค่ะ
เรื่องของการป้องกันน้ำเค็มที่จะลุกล้ำเข้ามาในลำน้ำนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ
อืม
เก็บกักน้ำไว้ใช้ทั้งกับการเกษตรนะครับแล้วก็ในเรื่อง การประมงหรือการปศุสัตว์ก็ดีนะครับ
อืมค่ะแล้วตอนนี้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วของทางสำนักงานชลประทานที่17มีการเตรียมความพร้อมที่จะรองรับน้ำยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ทางเราเนี่ยได้มีการเตรียมการนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
การตรวจสอบสภาพอาคารชลประทานนะครับให้พร้อมใช้งานสำหรับ
อืม ค่ะ
สถานการณ์น้ำที่จะมีในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการขุดลอกกำจัดวัชพืชนะครับที่อยู่ในลำน้ำต่างๆนะครับเรามีการเตรียมความพร้อมอาคารชลประทานทั้ง3จังหวัดที่เป็นอาคารหลักๆเนี่ยถึง130แห่ง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับมีการขุดลอกคลองมีการกำจัดวัชพืชในลำน้ำต่างๆเนี่ยทั้งในเขตชลประทานนะครับแล้วก็
ค่ะ
ลำน้ำที่เชื่อมต่อ นะครับที่จะระบายน้ำไปลงทะเลนะครับเราได้มีการ
ค่ะ
เตรียมการกันมาตั้งแต่เดือน กรกฎาที่ผ่านมาแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ย ในเรื่องของอาคารชลประทานก็ดีนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องเครื่องจักรเครื่องมือก็ดีเนี่ยเรามีความพร้อม 100% ครับในการที่จะปฏิบัติงานในช่วง ฤดูฝนที่จะถึงนี้
ค่ะ
นะครับ
ทราบว่าท่านผอ.ก็มีการลงพื้นที่ที่จะไปดูเรื่องของการขุดลอกต่างๆการเตรียมความพร้อมต่างๆอยู่เสมอใช่ไหมคะ
ครับก็ในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยในส่วนของเราเนี่ยนะครับเรามีมาตรการในการปฏิบัติงานในช่วงฤดูฝนเนี่ย
ค่ะ
คืออันแรกเลยเนี่ยเราต้องกำหนดพื้นที่เสี่ยงนะครับว่าเรา
ค่ะ
ใน3จังหวัดเนี่ยในลุ่มน้ำต่างๆเนี่ยนะครับเรามีพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิด เหตุน้ำล้นตลิ่งหรือเกิดน้ำท่วมบริเวณจุดไหนบ้างนะครับเราก็มีแผนในการปฏิบัติการนะครับเรามีการกำหนดตัวบุคคล
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับที่จะไปปฏิบัติงานในช่วงนั้นๆ
ค่ะ
สำหรับที่จะเข้าไป ช่วยเหลือหรือเผชิญเหตุนะครับกับพ่อแม่พี่น้องเรามี
อืม ค่ะ
ผอ.นะครับโครงการที่ประจำอยู่ในที่ตั้ง
ค่ะ
นะครับในพื้นที่นั้นๆจะเป็นคนที่จะเป็นผู้อำนวยการ บัญชาการเหตุการณ์ในช่วงนั้น
อืมค่ะ
นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยเรา กำหนดพื้นที่เสี่ยงแล้วนะครับเรากำหนดตัวบุคคลในการรับผิดชอบแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรายังจัดสรรทรัพยากรนะครับ
อืม
ในเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องผลักดันน้ำ
ค่ะ ค่ะ
หรือ เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่หรือเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าไฮโดรโฟเนี่ยเรามีแผนปฏิบัติการทั้ง3จังหวัดนะครับ
ค่ะ
มีแผนที่เราได้ นำส่งไปให้ทาง กรมนะครับโดยสำนักเครื่องจักรกลก็ดีหรือในส่วนที่เป็นเครื่องจักรเครื่องมือของสำนักงานชลประทานที่17ก็ดีนะครับณปัจจุบันเนี่ยเรา มีแผนปฏิบัติการทั้งหมด18พื้นที่นะครับใน3 จังหวัด
ค่ะ
ชายแดนภาคใต้เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่นราธิวาสนะครับ
ค่ะ
ที่ยะลาที่ปัตตานีนะครับเรามีเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่นะครับของสำนักงานชลประทานที่17ใน27เครื่องนะครับแล้วก็สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ย11สถานี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เครื่องสูบน้ำไฮโดรโฟลนะครับ7เครื่องนะครับเครื่องผลักดันน้ำอีก18เครื่องซึ่งเรามีแผนทั้งหมด18พื้นที่ใน3จังหวัด
ค่ะ อืม
ชายแดนภาคใต้ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะ มาช่วยเหลือในการที่จะเร่งระบายน้ำหรือผลักดันน้ำให้ออกจากพื้นที่น้ำท่วมได้เร็วมากขึ้นนะครับแต่
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยในการปฏิบัติงานเชิงรุกเนี่ยเราไม่รอให้เหตุมันเกิดก่อนนะครับเราจะดำเนินการในการพร่องน้ำในลำน้ำที่เป็น
อืมค่ะ
คลองชลประทานนะครับที่เรา
ค่ะ
รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยออกไปก่อนโดยการ เปิดประตูระบายน้ำเพื่อพร่องน้ำในพื้นที่ให้ลดระดับ
อืม ค่ะ
ต่ำลงนะครับสำหรับรองรับน้ำฝนที่จะตกในช่วง ที่จะมีฤดูฝนเข้ามามีฝนตกหนักๆนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะ
อืมค่ะ ค่ะ
สามารถบริหารจัดการ นะครับน้ำฝนที่จะลงมาไม่ใช่ว่าตกลงมาตุ้มแล้วก็ท่วมเลยไม่ใช่
อืมค่ะ
เราก็จะมีเวลาที่จะ เร่งระบายน้ำออกก่อนเพื่อทำเป็นแก้มลิงนะครับสำหรับที่จะรองรับน้ำที่จะลงมาแล้วก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำก็ดีจะเป็นตัวเสริมในการที่จะผลักดันน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็คือเราไม่ได้รอให้สถานการณ์เกิดขึ้นก่อนแต่เราก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับเราทำงานเชิงรุกกันครับเชิงรุกก็คือว่าพร่องไปก่อน
ค่ะ อืม
พอลงมาเราก็ยังมีเวลาในการจัดการ
อืมค่ะ
นะครับแต่ที่จะลงมาตุ้มแล้วก็ท่วมเลยไม่ใช่
อืมค่ะ
เราก็มีเวลาจัดการจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นไม่มีครับ
ค่ะ
สถานการณ์ก็จะดีขึ้นครับ
ค่ะเชื่อว่าในช่วงของการ ที่จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มตัวของพื้นที่นราธิวาสนะคะทางชลประทานก็
ครับ
มีการระบายน้ำเต็มที่นะคะมีการเตรียมความพร้อมในทุกๆพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปัตตานียะลาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ทางชลประทานที่17ก็คือรับผิดชอบ3พื้นที่อะค่ะ
ใช่ครับสำนักงานชลประทานที่17เป็นสำนักงานพื้นที่ของกรมชลประทานที่รับผิดชอบในส่วนภูมิภาคก็คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ อืม
นะครับแต่ออฟฟิศ head office เราอยู่ที่นราธิวาส
ค่ะ
นะครับเรา มีภารกิจในการบริหารจัดการน้ำนะครับในพื้นที่3จังหวัดเลยที่เป็นภารกิจโดยตรงของกรมชลประทาน เรามีโครงการชลประทานจังหวัดนะครับมีโครงการส่งน้ำอีก3โครงการไม่ว่าจะเป็นส่งน้ำปัตตานีส่งน้ำบางอาลาส่งน้ำโกลกแล้วเรามีโครงการก่อสร้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่17อีก1โครงการนะครับตรงนี้ก็เป็น หน่วยงานของกรมชลประทานในระดับภูมิภาคที่จะมาช่วยในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่3จังหวัดครับ
ค่ะ เวลาเหลือน้อยนะคะ ช่วงท้ายค่ะ ท่านผอ.มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์สปข.6 ค่ะ เชิญค่ะ
ครับช่วงนี้ก็คงน่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดก็มี
อืมค่ะ
แนวโน้มที่ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับโดยเฉพาะใน3จังหวัดก็มี
ค่ะ
จำนวนผู้ติดเชื้อ มากขึ้นนะครับแต่ในภาพรวมแล้วผมก็คิดว่า ทางพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้มีการไปฉีดวัคซีนกันพอสมควรแล้วก็คิดว่าตรงนี้ก็จะช่วย ในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เรา เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
อาจจะป้องกันในเรื่องของการติดเชื้อไม่ได้นะครับแต่ในเรื่องของการป้องกันในเรื่องการเสียชีวิตเนี่ย ก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานนะครับแล้วก็ จากหนักเป็นเบานะครับก็คิดว่าอย่างนั้นก็ยังไงก็
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็ให้ระมัดระวังตัวเองก็ดูแลรักษา สุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ สำหรับในเรื่องน้ำนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นถือว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยก็ยังอยู่ ในเกณฑ์ปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์กรขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับของจังหวัดของอำเภอก็ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีการประชาสัมพันธ์เรื่องใดๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเชื่อนะครับในสิ่งที่ทางราชการเนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะผ่านการ วิเคราะห์การคัดกรองการคัดสรรนะครับในข่าวต่างๆเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับก็ให้เชื่อมั่น ในส่วนราชการแล้วก็การประชาสัมพันธ์ข่าวของหน่วยงานต่างๆนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการต้องขอบคุณนายเฉลิมชัยตีนรินทร์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 17 นะคะที่มาให้ข้อมูลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะที่จะมีการฝนตกขึ้นในพื้นที่นะคะอีกประมาณสักเดือน2เดือนนะคะยังไงก็ฝากติดตามได้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้พูดคุยกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาช่วงท้ายของรายการค่ะ
พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อพัฒนา100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน100 กว่าปีที่ภูมิใจ เมืองไทยได้รุ่งเรืองมา แหล่งน้ำเรารู้คุณค่า เร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำกรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำ